ยืนดูชะโงกโป๊ะ แตกเลย แกเลยเอากลับมาเป็นที่ระลึกยันวันนี้แกใครรู้จัก มัน ต้องทันเหตุการณ์แล้วต้องรู้นะครับฝาก หยิบขึ้นมาแล้วว่าตีมือซ้ายไปรองรับเลยมันมองดูมัตแมง
เพราะว่าสมัยก่อนเราจับพุทธวุฒิปรากฏว่า
ไป
มันไปไม่ครบ
ไปทำที่ตุ๊กแกหมดนะ แต่อย่างเงี้ยมันจะช้าตรงไหนรู้ป่ะ มันทำดีมากเลย แต่มันต้องแบบ
ไปทุกคนก็ต้องเอาโล่ขึ้นมา แล้วก็
แล้วเราไม่ได้ฝึกเอง มันไม่ควรนะครับ ฝึก เพื่อใส่หน้ากาก กันพิษเนี่ย ถ้าผิดรุ่นก็ขออภัย ก็เป็นมาจากหนองคาย มาก็คือ ใครที่เคยไปก็รู้ว่ามัคควาเนี่ยจะหนักมาก ทุกครั้งที่ตี
อยู่กับที่ ตีเสร็จแล้วกลับ